หน้า 31 ถึง 39 ศักดินาแบบพ่อบ้านอันเป็นรากฐานการเมืองของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นับเป็นเวลาหลายพันปี เป็นฐานกำแพงของจักรพรรดินิยม ขุนศึก และข้าราชการน้อย ราษฎรบังหลวง การคว่ำอิทธิพลศักดินานี้เป็นเป้าหมายอันแท้จริงของการปฏิวัติประชาราษฎร์ 1. ท่านซุนขัดเซนได้อุทิศตน เพื่อการปฏิวัติประชาราษฎร์มาเป็นเวลา 40 ปี งานที่ท่านจะทำแต่ยังทำไม่ได้นั้น ชาวนาทำได้แล้วภายในระยะเวลาไม่กี่เดือน นี่เป็นคุณงามความดีที่น่าอัศจรรย์ซึ่งไม่เคยทำสำเร็จมาก่อนเลย ในระยะเวลา 40 ปี หรือกระทั่งหลายพันปีที่แล้วมา มันช่างดีเสียจริง ไม่มีอะไรแค่เลยสักนิด และไม่ใช่แย่เต็มทีอะไรเทือกนี้เลย แค่เต็มทีนั้นเป็นทฤษฎีที่โจมตีการลุกขึ้น สู้ของชาวนาโดยยืนอยู่ในผลประโยชน์ของฝ่ายเจ้าที่ดินอย่างชัดๆ เป็นทฤษฎีของชนชั้นเจ้าที่ดินที่หมายจะรักษาระบอบเก่าของศักดินา และขัดขวางการสร้างระบอบใหม่ของประชาธิปไตยอย่างชัดๆ เป็นทฤษฎีปฏิปักษ์ปฏิวัติอย่างชัดๆ สหายที่ปฏิวัติทุกคนไม่ควรพูดส่งเดชไปตามคนอื่นเขา ถ้าท่านเป็นคนที่ตั้งมั่นในทัศนะที่ปฏิวัติ ทั้งได้ไปดูเหตุการณ์ในชนบทมาสักเที่ยวหนึ่งแล้ว ท่านจะต้องรู้สึกหนำใจอย่างไม่เคยมีมาก่อนเลย ในที่นั้นทาสชาวนาเรือนแสนเรือนล้านกำลังคว่ำมนุษย์กินคนศัตรูกูอาฆาตของพวกเขา การกระทำของชาวนาถูกต้องทีเดียว การกระทำของพวกเขาดีเหลือเกิน ดีเหลือเกินเป็นทฤษฎีของชาวนาและฝ่ายปฏิวัติอื่นๆ สหายที่ปฏิวัติทั้งหลายพึงรู้ไว้ว่า การปฏิวัติประชาราษฎร์ต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงในชนบท การปฏิวัติชินไห่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ จึงได้ล้มเหลวไป บัดนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้แล้ว นับเป็นปัจจัยสำคัญในอันที่จะบรรลุผลแห่งการปฏิวัติ สหายที่ปฏิวัติทุกคนจะต้องสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงอันนี้ มิฉะนั้นท่านก็จะยืนอยู่บนจุดยื่นปฏิปักษ์ปฏิวัติไป ปัญหาที่เรียกกันว่า เลยธง คนอีกจำพวกหนึ่งกล่าวว่า ถึงแม้ว่าสมาคมชาวนาต้องตั้ง แต่การกระทำของสมาคมชาวนาในทุกวันนี้ ออกจะเลยธงไปมากเสียแล้ว นี่เป็นเสียงโจมจันของฝ่ายกลาง ความจริงเป็นอย่างไร จริงอยู่ชาวนาในชนบทออกจะทำส่งเดชไปหน่อย เนื่องจากสมาคมชาวนามีอำนาจสูงสุด จึงไม่ให้เจ้าที่ดินปริปากพูด เป็นการบดขยี้ความโอหังของเจ้าที่ดินเสียสิ้น ทั้งนี้เท่ากับว่าตีเจ้าที่ดินให้ล้มคว่ำไป กับพื้นแล้วเอาตีนเหยียบลงไปอีก เอามันลงทะเบียนต่างหากเสียเลย เรียกค่าผัดและเรียรายเงินจากผู้ถิ่นและผู้ดีเลวร้ายทำลายเกี้ยวของพวกเขา คนเป็นกลุ่มกลุ่มเฮโลกันเข้าไปในบ้านของเจ้าถิ่นและผู้ดีเลวร้ายที่คัดค้านสมาคมชาวนาฆ่าหมูเปิดยุ้ง แม้เตียงนอนประดับงาย้างของลูกสาวลูกสะใภ้เจ้าถิ่นและผู้ดีเลวร้าย ก็เหยียบขึ้นไปกลิ้งเล่นได้ ไอ้ผู้ดีเลวร้าย เดี๋ยวนี้รู้จักพวกกูแล้วสิทำอะไรตามใจชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมด จนถึงกับสร้างปรากฏการณ์สยดสยองขึ้นในชนบท นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าเลยธง สิ่งที่เรียกว่าดัดไม้ให้ตรงกับเกินตรง และสิ่งที่เรียกว่าไม่ได้ความละกระมังของคนบางจำพวก เสียงโจบจันของฝ่ายนี้ฟังเผินๆก็คล้ายจะมีเหตุผล แต่แท้ก็ผิด ประการแรกเรื่องต่างๆที่กล่าวมานี้เป็นเรื่องที่พวกเจ้าถิ่นผู้ดีเลวร้ายและเจ้าที่ดินที่ไม่ยำเกรงต่อกฎหมายบ้านเมือง บีบคั้นให้ทำกันขึ้นทำนั้น แต่ไหนแต่ไรมาพวกเจ้าถิ่นผู้ดีเลวร้ายและเจ้าที่ดินที่ไม่ยำเกรงต่อกฎหมายบ้านเมือง ได้ถืออิทธิพลมาวางอำนาจบาตรใหญ่ เหยียบย่ำชาวนา ชาวนาจึงได้ต่อต้านอย่างรุนแรงถึงเพียงนี้ ที่ใดมีการต่อต้านรุนแรงที่สุดและเกิดเรื่องวุ่นวายหนักที่สุด ก็ที่นั่นเป็นที่ที่พวกเจ้าถิ่นผู้ดีเลวร้าย และเจ้าที่ดินที่ไม่ยำเกรงต่อกฎหมายบ้านเมืองก่อกรรมทำเข็นหนักที่สุด สายตาของชาวนามองอะไรไม่ผิดเลย ใครชั่ว ใครไม่ชั่ว ใครชั่วที่สุด ใครชั่วน้อยกว่า ใครควรลงโทษสถานหนัก และใครควรลงโทษสถานเบา ชาวนาได้พิจารณาอย่างถ่องแท้แล้วทั้งสิ้น น้อยนักที่ลงโทษไม่สมกับความผิด ประการที่สองการปฏิวัติไม่ใช่เชิญแขกมากินเลี้ยง ไม่ใช่แต่งความเรียงไม่ใช่วาดภาพ หรือเข็บปักถักร้อย จะทำอย่างประณีตไม่รีบร้อนสุภาพเรียบร้อย หรืออย่างละมุนละมุน เมตตากรุณาพี่นอพี่เทา เสียมเจียมตัวและอารีอารีรอบไม่ได้ การปฏิวัติคือการลุกขึ้นสู้ คือการปฏิบัติการที่ดุเดือดรุนแรงที่ชนชั้นหนึ่ง โค่นล้มอีกชนชั้นหนึ่ง การปฏิวัติในชนบทคือการปฏิวัติที่ชาวนาโค่นอำนาจของชนชั้นเจ้าที่ดินศักดินา ถ้าชาวนาไม่ใช้กำลังอันมหาศาล ย่อมไม่อาจโค่นอำนาจเจ้าที่ดินที่ยังรากลึกมาเป็นเวลาหลายพันปีให้ล้มลงได้อย่างเด็ดขาด ในชนบทจะต้องมีกระแสปฏิวัติอันเร่าร้อนอันใหญ่หลวงกระแสหนึ่ง จึงสามารถปลุกเร้ามวลชนเรือนหมื่นเรือนล้าน ให้รวมเข้าเป็นกำลังอันมหึมาได้ การกระทำที่ว่าเลยธงดังกล่าวมาข้างต้นนี้ล้วนแต่ก่อขึ้นด้วยกำลังของชาวนาที่ถูกปลุกเร้าขึ้น จากกระแสปฏิวัติอันเร่าร้อนอันใหญ่หลวงในชนบททั้งนั้น การกระทำเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นยิ่งในการเคลื่อนไหวชาวนาในระยะที่สอง ในระยะที่สองนี้จะต้องสร้างอำนาจสิทธิ์ขาดของชาวนาขึ้น จะต้องห้ามวิพากษ์วิจารณ์สมาคมชาวนาโดยเจตนาร้าย จะต้องโค่นอำนาจทั้งปวงของพวกผู้ดี ตีพวกผู้ดีให้ล้มคว่ำไปกับพื้น ทั้งเอาตีนเหยียบลงไปอีก การกระทำทั้งปวงที่ว่าเลยธงเหล่านี้ ล้วนแต่มีความหมายทางปฏิวัติในระยะที่สอง พูดตรงๆก็คือ ในชนบทแต่ละแห่งจะต้องสร้างปรากฏการณ์สยดสยองขึ้น ในชั่วระยะเวลาอันสั้นระยะหนึ่ง มิฉะนั้นแล้วก็ไม่อาจปราบปรามการเคลื่อนไหวของฝ่ายปฏิปักษ์ปฏิวัติในชนบทได้อย่างเด็ดขาด ไม่อาจโค่นอำนาจของพวกผู้ดีได้อย่างเด็ดขาด ดัดไม้ให้ตรงต้องดัดเกิน ถ้าไม่ดัดเกินก็ดัดให้ตรงไม่ได้ เสียงโจมจันของฝ่ายนี้ฟังเผินๆก็ต่างกันกับฝ่ายแรก แต่เนื้อแท้ก็ยืนหยัดในทัศนะอันเดียวกันกับฝ่ายแรก ยังคงเป็นทฤษฎีของเจ้าที่ดินที่สนับสนุนผลประโยชน์ของชนชั้นอภิสิทธิ์อยู่นั่นเอง ทฤษฎีชนิดนี้ขัดขวางการเพิ่มขึ้นของการเคลื่อนไหวชาวนา ผลของมันก็คือทำลายการปฏิวัติ ซึ่งเราจำเป็นต้องคัดค้านอย่างเด็ดขาด ที่เรียกกันว่าการเคลื่อนไหวพวกกุ้ย ที่เรียกกันว่าการเคลื่อนไหวพวกกุ้ย
พวกฝ่ายขวาก๊กมินตั๋งกล่าวว่า การเคลื่อนไหวชาวนาเป็นการเคลื่อนไหวพวกกุ้ย เป็นการเคลื่อนไหวชาวนาหลังขาว เสียงโจยจันทำนองนี้ค่อนข้างแพร่หลายมากในฉางซา เมื่อข้าพเจ้าไปถึงชนบทได้ยินพวกผู้ดีว่า สมาคมชาวนาจัดตั้งกันได้ แต่เจ้าหน้าที่เดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนคนกันละเสียงโจบจันนี้มีความหมายอย่างเดียวกับคำพูดของพวกฝ่ายขวา คือต่างกี่ว่าการเคลื่อนไหวชาวนาทำกันได้ เพราะการเคลื่อนไหวชาวนาได้เกิดขึ้นแล้ว จึงไม่มีใครกล้าพูดว่าทำไม่ได้ แต่คนที่ทำการเคลื่อนไหวชาวนาอยู่เดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้ พวกนี้จงเกลียดจงชังเจ้าหน้าที่ของสมาคมชาวนาชั้นล่างเป็นพิเศษ กล่าวหาว่าพวกเขาเป็นพวกกุ๋ยทั้งนั้น รวมความว่าคนทั้งปวงที่พวกผู้ดีดูถูกมาแต่ก่อน คนทั้งปวงที่พวกผู้ดีเหยียบจมอยู่ในปลัก ซึ่งไม่มีฐานะทางสังคม และไม่มีสิทธิ์ในการพูด บัดนี้บังอาจโงหัวขึ้นมาแล้ว และไม่เพียงแต่โงหัวขึ้นเท่านั้น ยังกุมอำนาจไว้เสียอีก พวกเขาตั้งตัวเป็นเจ้าเป็นอ้องในสมาคมชาวนาชั้นตำบล สมาคมชาวนาที่อยู่ในกำมือของพวกเขาได้กลายเป็นสิ่งที่น่าเกรงขามยิ่ง พวกเขายกมืออันหยาบกร้านของตนขึ้นวางลงบนหัวของพวกผู้ดี พวกเขาใช้เชือกมัดพวกผู้ดีเลวร้าย ใส่หมวกยอดแหลมให้ แล้วจูงออกไปแห่ประจานรอบตำบล ที่เชียงฐานและเซียงเชียงเรียกว่าแห่ประจานรอบทุ่ง ที่หลี่หลิงเรียกว่าแห่ประจานรอบทุ่ง เสียงดุดด่าอันแข็งกระค้างอย่างไม่ไว้หน้าของพวกเขา ส่วนหนึ่งได้กรอกใส่หูพวกผู้ดีอยู่ทุกวัน พวกเขาออกคำสั่งและบัญชาทุกอย่าง พวกเขายืนอยู่เหนือคนทั้งหลาย แต่เมื่อก่อนยืนอยู่ใต้คนทั้งหลาย จึงเรียกว่ากลับตาลบัตรกองหน้าปฏิวัติ กับเรื่องเรื่องหนึ่งหรือคนชนิดหนึ่งเมื่อมีทัศนะที่ตรงกันข้ามสองอย่างก็ย่อมจะเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ตรงกันข้ามสองอย่างแย่เต็มทีกับดีเหลือเกินพวกกุ้ยกับกองหน้าปฏิวัติเหล่านี้ล้วนแต่เป็นตัวอย่างที่เหมาะเจาะกล่าวมาแล้วข้างต้นว่าชาวนาได้บรรลุการกิจปฏิวัติที่ทำกันไม่สำเร็จมาเป็นเวลาหลายปีและได้ปฏิบัติงานสำคัญของการปฏิวัติประชาราษฎร์มาแล้วแต่ว่าภารกิจปฏิวัติอันยิ่งใหญ่และงานสำคัญของการปฏิวัตินี้ชาวนาทั้งหมดเป็นผู้ทำกระนั้นหรือไม่ใช่ในหมู่ชาวนานั้นมีชาวนารวยชาวนากลางและชาวนาจนรวม3ประเภทสภาพของชาวนา3ประเภทนี้ก็ต่างกันและทัศนะความรู้สึกที่มีต่อการปฏิวัติก็ผิดกัน ในระยะที่หนึ่งนั้นสิ่งที่ชาวนารวยได้ฟังมาก็คือที่เรียกว่าการพ่ายแพ้ย่อยยับที่กังไสเจียงไคเชกถูกขิงบาดเจ็บที่ขาขึ้นเครื่องบินกลับกวางดุ้งแล้วหวูเพยฝูยี่เย่โจอีก สมาคมชาวนาตั้งอยู่ได้ไม่นานเป็นแน่ลัทธิไตรราชก็เพิงไม่ขึ้นเพราะมันเป็นเรื่องที่เรียกกันว่าไม่เคยมีมาก่อน พอเจ้าหน้าที่ของสมาคมชาวนาชั้นตำบลส่วนใหญ่ได้แก่จำพวกที่เรียกกันว่ากุ้ยถือสมุดทะเบียนสมาคมชาวนาข่างเข้าประตูบ้านของชาวนารวยแล้วพูดกับเขาว่าขอเชิญท่านเข้าสมาคมชาวนาชาวนารวยตอบว่าอย่างไรชาวนารวยที่มีท่าทีดีหน่อยก็พูดว่าสมาคมชาวนาหรือข้าอยู่ที่นี่มาหลายสิบปีทำนามาก็หลายสิบปีแล้วไม่เห็นมีสมาคมชาวนาอะไรที่ไหนมันก็มีข้าวกินข้าขอเดือนพวกเองให้เลิกเสียดีกว่าชาวนารวยที่มีท่าทีเลวก็พูดว่าสมาคมอะไรกันสมาคมหาให้คนหัวหลุดจากบ่าไม่ว่าอย่าพาให้คนอื่นเขาชิบหายเลยแต่ก็ประหลาดเสียจริงสมาคมชาวนาถึงกับตั้งอยู่ได้หลายเดือนทั้งยังกล้าค้านพวกผู้ดีเสียด้วยพวกผู้ดีที่อยู่ใกล้เคียงได้ถูกสมาคมชาวนาจับแห่ประจานรอบตำบลเพราะไม่ยอมให้ยึดกล้องยาฟืนในตัวอำเภอยังได้ฆ่าผู้ดีตัวสำคัญเสียด้วยอย่างเช่นเยี่ยนหลงชิวในเชียงฐานอย่างจื้อเจือในหนึ่งเซียงในการชุมนุมระลึกการปฏิวัติเดือนตุลาคมการชุมนุมคัดค้านอังกฤษและงานฉลองชัยปราบขุนศึกภาคเหนือในแต่ละตำบลต่างมีชาวนานับเป็นหมื่นๆถือธงใหญ่เล็กสลับด้วยไม้คานจอบเสียมเดินขบวนแสดงกำลังอย่างมโหภา ตอนนี้แหละชาวนารวยจึงเริ่มพิศวงและตระหนกตกใจในงานฉลองชัยปราบขุนศึกภาคเหนือพวกเขาได้ยินว่าจิ๋วเจียงก็ยึดได้แล้วเจียงไคเชกไม่ได้รับบาดเจ็บที่ขาและหวูเพยฝูก็ถูกตีพ่ายไปแล้ว ทั้งลัทธิไตรราชจงเจริญสมาคมชาวนาจงเจริญชาวนาจงเจริญลบลบลบเขียนไว้ในใบประกาศเขียวแดงคำขวัญโฆษณาอย่างชัดๆชาวนาจงเจริญไอคนพวกนี้ก็ถือว่าเป็นในหลวงกับเขาด้วยหรือ ชาวนารวยพิศวงและตระหนกตกใจเอามาก สมาคมชาวนาจึงยิ่งนัก คนของสมาคมชาวนาพูดกับชาวนารวยว่า เอาพวกเองลงทะเบียนต่างหากเสียเลย หรือไม่ก็พูดว่าอีกเดือนหนึ่งแล้วก็ใครจะเข้าสมาคมต้องเสียค่าสมาชิกคนละ10หยวน ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ชาวนารวยจึงค่อยมีคนเข้าสมาคมชาวนา บางคนเสียค่าสมาชิก 50 เฟนหรือ 1 หยวน ความจริงเก็บกันเพียง 10 อีแปะ บางคนได้รับอนุญาตจากสมาคมชาวนาให้เข้าเป็นสมาชิก โดยไหววานคนอื่นไปช่วยพูดจา แต่ก็ยังมีพวกหัวรั้นอีกจำนวนไม่น้อย ที่จนกระทั่งบัดนี้ก็ยังไม่ได้เข้าสมาคม ที่ชาวนาเข้าสมาคมนั้น ส่วนมากนักจะให้คนแก่อายุปูน 60-70 ปีในครอบครัวของตนไปลงชื่อที่สมาคมชาวนา เพราะพวกเขากลัวจะถูกจับเป็นทหารอยู่ตลอดเวลา เมื่อเข้าสมาคมแล้วก็ไม่กระตือรือร้นที่จะทำงานให้สมาคมชาวนา ท่าทีของพวกเขาเหนื่อยเหนืออยู่ตลอดเวลา ส่วนชาวนากลางเล่า ท่าทีของพวกเขาโลเล พวกเขาคิดว่าการปฏิวัติไม่มีประโยชน์อะไรต่อพวกเขามากนัก พวกเขายังมีข้าวสารจะกรอกหม้อ และก็ไม่มีใครมาเคาะประตูทวงหนี้ในยามดีกั้นค่ำคืน พวกเขาก็อาศัยหลักเหตุผลที่ว่า เรื่องมันเคยมีมาก่อนหรือไม่เคยมีมาก่อน ขมวดคิดครุ่นคิดอยู่แต่ลำพังว่า สมาคมชาวนาจะตั้งอยู่ได้จริงหรือ พัทธิไตรราชจะเฟื่องขึ้นมาได้จริงหรือ ข้อสรุปของพวกเขาก็คือ ไม่แน่นักกระมัง พวกเขาคิดว่าเรื่องพันนี้ต้องแล้วแต่สวรรค์ ที่เขาตั้งสมาคมชาวนากันนี่จะถูกใจฟ้าท่านหรือเปล่า ในระยะที่หนึ่งนั้น คนของสมาคมถือสมุดทะเบียนก้าวเข้าประตูบ้านชาวนากลาง แล้วพูดกับเขาว่าขอเชิญท่านเข้าสมาคมชาวนา ชาวนากลางตอบว่าอย่ารีบร้อนไปเลย จนกระทั่งถึงระยะที่สองเมื่อสมาคมชาวนาเรืองอำนาจมากแล้ว ชาวนากลางจึงเข้าสมาคมชาวนากัน ท่วงท่าที่แสดงออกของพวกเขาในสมาคมดีกว่าชาวนารวย แต่ยังไม่ค่อยจะเอาการเอางานนักในชั่วระยะหนึ่ง พวกเขายังต้องการจะดูต่อไปสักพัก การที่สมาคมชาวนาดึงชาวนากลางเข้าสมาคม และทำการชี้แจงต่อพวกเขาให้มากๆนั้น เป็นการจำเป็นทีเดียว ในชนบทกำลังสำคัญที่ต่อสู้มาอย่างทรหดอยู่ตลอดเวลานั้นคือชาวนาจน ชาวนาจนได้ทำการต่อสู้อย่างแข็งขันอยู่ในชนบท ตั้งแต่สมัยใต้ดินจนถึงสมัยเปิดเผย พวกเขาเชื่อฟังการนำของพรรคคอมมิวนิสต์ที่สุด พวกเขาเป็นคู่อามาตย์ของพวกเจ้าถิ่นและผู้ดีเลวร้าย พวกเขาได้เข้าดีค่ายของเจ้าถิ่นและผู้ดีเลวร้ายโดยไม่ได้ลังเลแม้แต่น้อย พวกเขาพูดกับชาวนารวยว่า พวกข้าเข้าสมาคมชาวนาตั้งนานแล้ว พวกเองทำไมยังลังเลกันอยู่เล่า ชาวนารวยตอบด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยว่า พวกเองน่ะ เหนือหัวไม่มีกระเบื้องแม้สักแผ่น ใต้ตีนก็ไม่มีที่ดินแม้เท่าปลายเข็ม ทำไมเล่าจะไม่เข้าสมาคมชาวนา จริงที่เดียว พวกชาวนาจนไม่กลัวว่าจะสูญเสียอะไรไป
ในหมู่พวกเขามีคนจำนวนมากที่เหนือหัวไม่มีกระเบื้องแม้สักแผ่นใต้ดินไม่มีดินแม้เท่าปลายเข็มจริงๆแล้วเรื่องอะไรเขาจะไม่เข้าสมาคมชาวนากันล่ะ จากการสำรวจในฉางชาปรากฏว่าในจำนวนประชากรในชนบทนั้นที่เป็นชาวนาจนมี70%ชาวนากลางมี20%เจ้าที่ดินและชาวนารวยมี10%ในจำนวน30%ที่เป็นชาวนาจนนั้นยังแบ่งเป็นพวกคนจนที่สิ้นเนื้อประคาตัวกับพวกคนจนที่เกือบจะสิ้นเนื้อประคาตัวรวม2ประเภท พวกที่ไม่มีสมบัติอะไรเลยคือไม่ทั้งที่ดินและทุนรอนและไม่มีที่พึ่งในการครองชีพเลยจำต้องจากบ้านไปเป็นทหารหรือรับจ้างทำงานหรือไม่ก็เร่ร่อนเป็นขอทานนั้นเป็นคนจนที่สิ้นเนื้อประดาตัวทั้งสิ้นมีเป็นจำนวน20%ส่วนพวกกึ่งไร้สมบัติคือมีที่ดินอยู่บ้างหรือมีทุนรอนอยู่บ้างแต่มีรายจ่ายมากรายได้น้อยมีชีวิตอยู่ในท่ามกลางความเหน็ดเหนื่อยทุกข์ยากชั่วนาตาปีเช่นกรรมกรหัตถกรรมลูกนายกเว้นลูกนาที่มั่งคั่งและชาวนากึ่งมีนาทำเองเป็นต้นเป็นคนจนที่เกือบสิ้นเนื้อประดาตัวทั้งสิ้นมีเป็นจำนวน50%มวลชนชาวนาจนกลุ่มใหญ่นี้รวมทั้งสิ้นมีเป็นจำนวน70%ของประชากรในชนบทเป็นกระดูกสันหลังของสมาคมชาวนาเป็นกองหน้าในการโค่นอิทธิพลศักดินาและเป็นผู้ได้ประกอบคุณงามความดีอันยอดเยี่ยมในการบรรลุภารกิจปฏิวัติอันทำกันไม่สำเร็จมาเป็นเวลานานปี ถ้าไม่มีชนชั้นชาวนาจนตามคำพูดของพวกกุ้ยคือไม่มีพวกกุ้ยย่อมไม่อาจสร้างภาวะปฏิวัติในชนบทเช่นนี้ขึ้นได้อย่างเด็ดขาดย่อมไม่อาจโค่นพวกเจ้าถิ่นและผู้ดีเลวร้ายและบรรลุการปฏิวัติประชาธิปไตยได้อย่างเด็ดขาดเพราะว่าชาวนาจนปฏิวัติที่สุดดังนั้นเขาจึงได้มีอำนาจนำในสมาคมชาวนาในระยะที่1และที่2นั้นตำแหน่งประธานและกรรมการของสมาคมชั้นล่างสุดทั้งหมดได้แก่ชาวนาจนเกือบทั้งสิ้นเจ้าหน้าที่สมาคมชั้นตำบลในอำเภอเหงซานมี50%เป็นชั้นชนคนจนที่สิ้นเนื้อประดาตัว40%เป็นชั้นชนคนจนที่เกือบจะสิ้นเนื้อประดาตัว10%เป็นพวกปัญญาชนยากจน การนำโดยชาวนาจนนี้มีความจำเป็นถ้าไม่มีชาวนาจนก็ไม่มีการปฏิวัติถ้าปฏิเสธพวกเขาก็คือปฏิเสธการปฏิวัติถ้าโจมตีพวกเขาก็คือโจมตีการปฏิวัติทิศทางหลักในการปฏิวัติของพวกเขาไม่เคยผิดพลาดเลยพวกเขาได้ลบหลู่ศักดิ์ศรีของพวกเจ้าถิ่นและผู้ดีเลวร้ายพวกเขาได้ตีพวกเจ้าถิ่นและผู้ดีใหญ่เล็กให้ล้มคว่ำกับพื้นแล้วเอาตีนเหยียบลงไปอีก การกระทำมากมายที่เรียกกันว่าเลยธงของพวกเขาในระยะการปฏิวัตินั้นแท้ที่ไรเป็นความต้องการของการปฏิวัติทีเดียว รัฐบาล